สวัสดีนักเรียนชั้นม.2 ทุกคนนะคะ ขอแนะนำตัวก่อนค่ะ คุณครูชื่อครูทยิดา กุลธนาวานิชนะคะ หรือว่าครูโอนั่นเองนะคะ บางคนก็เคยเรียนกับครูมาแล้วนะคะ เทอมนี้นะคะ ครูได้รับหน้าที่ในการสอนวิชาการงานอาชีพชั้นม.2 นะคะ เรียนเกี่ยวกับเรื่องงานประดิษฐ์นั่นเองค่ะ เทอมนี้เราจะเรียนอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมาดูกันตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 หลักการออกแบบสิ่งประดิษฐ์ เราจะมาเรียนกันเรื่อง หลักการออกแบบสิ่งประดิษฐ์ และแนวทางในการออกแบบสิ่งประดิษฐ์ค่ะ หลักการออกแบบสิ่งประดิษฐ์ การออกแบบสิ่งประดิษฐ์ เป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญของการประดิษฐ์ชิ้นงาน การออกแบบที่ดีจะช่วยลดขั้นตอนการประดิษฐ์ที่ซ้ำซ้อน ลดการสูญเสียทรัพยากร จึงควรคำนึงถึงสิ่งต่อไปนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ การศึกษาเกี่ยวกับแหล่งความรู้ต่างๆ เพื่อรวบรวมและหาแบบที่สนใจ เพื่อทดลองปฏิบัติตามแบบนั้น เป็นการเลียนแบบเพื่อฝึกความชำนาญ หรือฝึกทำต้นแบบก่อนค่ะ อันดับ 2 นะคะ การพัฒนาต้นแบบหมายถึง สร้างสรรค์ผลงาน โดยการนำแนวคิดของตนเองไปพัฒนาสิ่งต่างๆ ให้มีรูปแบบที่หลากหลาย โดยผสมผสานแนวคิดของตนเองกับต้นแบบเดิม เพื่อเพิ่มเอกลักษณ์เฉพาะตน หรืออีกแนวทางหนึ่งที่เกิดขึ้นจากความคิด ทดลองปฏิบัติ และสร้างผลงานด้วยตนเอง แล้วพัฒนาจนเป็นที่พึงพอใจค่ะ การออกแบบที่ดีนะคะนักเรียนจะต้องตอบสนองความต้องการด้านต่างๆของการประดิษฐ์ ได้แก่ ประโยชน์ใช้สอย ความสวยงาม ความคงทน ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ราคาประหยัด สร้างความพึงพอใจค่ะ นอกจากการศึกษาข้อมูลการออกแบบที่หลากหลายแล้วนะคะนักเรียน นักออกแบบที่ดีต้องมีความรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบศิลป์ด้วยค่ะ เพราะจะช่วยให้ผลงานมีความสวยงาม น่าสนใจ น่าใช้มากขึ้น องค์ประกอบศิลป์ที่ผู้ออกแบบควรศึกษาได้แก่ 1. จุดหรือ dot 2. เส้น หรือลาย 3. ผิวสัมผัสหรือ texture 4. สีหรือ color 5. รูปร่างและรูปทรงหรือ shape and form ทีนี้เรามาดูจุดกันก่อนเลยนะคะ จุดหรือดอทเนี่ยคือรอยหรือแต้มที่มีลักษณะกลมๆ ปรากฏที่พื้นผิว หากนำจุดตั้งแต่2จุดขึ้นไปมาเรียงต่อๆกัน จะทำให้เกิดเป็นเส้นหรือรูปทรงต่างๆได้ จุดอาจเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เกิดเป็นลวดลายบนตัวสัตว์ เช่น เสือดาว ผีเสื้อ เต่าทอง ปลา สุนัข และจุดในส่วนของพืช เช่น จุดที่ใบ ดอก และผล จุดอีกประเภทหนึ่ง เป็นจุดที่เกิดจากฝีมือของมนุษย์ เช่น การใช้ดินสอ ปากกา หรือวัสดุปลายแหลมที่กดลงบนกระดาษให้เป็นรูปภาพ การจุดหนักเบาและขนาดของจุดทำให้เกิดน้ำหนักของภาพและเกิดแสงเงาได้เช่นกันค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ เส้นหรือลาย คือการเรียงจุดหลายๆจุดให้ต่อกัน หรือการลาก ขูด ขีดด้วยปากกา ดินสอ หรือชอล์ก เป็นแนวยาวบนวัสดุในแนวระนาบ หากนำมาประกอบกันในทิศทางต่างๆ จะเกิดเป็นรูปร่าง รูปทรงขึ้น เส้นมีหลายชนิด แต่ละชนิดให้ความรู้สึกที่แตกต่างกัน ดังต่อไปนี้ค่ะ เส้นตรงคือเส้นที่ลากจากจุดใดจุดหนึ่ง ไปยังอีกจุดหนึ่ง มี3ลักษณะคือ เส้นตั้ง สังเกตผู้หญิงใส่เสื้อสีเขียวดูนะคะ จะใส่เสื้อลายแนวตั้งค่ะ ต่อไปนะคะ รูปที่2ค่ะ เป็นเส้นนอน ให้นักเรียนสังเกตที่ผู้ชายที่ใส่เสื้อแนวนอนเลยค่ะ จากนั้นดูรูปที่3เลยค่ะ เส้นเฉียง ต่อไปนะคะ เส้นซิกแซก หรือเส้นหยัก คือเส้นเฉียงที่ลากขึ้นลงสลับกัน ให้ความรู้สึกเคลื่อนไหว ไหลลื่น ถ้าใช้มากๆ จะมองดูตาลายสับสน ต่อไปนะคะ เส้นโค้ง คือเส้นที่เป็นส่วนหนึ่งของเส้นรอบวงกลม ให้ความรู้สึกเคลื่อนไหว อ่อนโยน นิ่มนวล เชื่องช้า เป็นเส้นที่ศิลปินมักจะนำมาใช้ในการวาดภาพต่างๆ ได้สวยงาม การผสมผสานเส้นโค้งในลักษณะต่างๆ ช่วยให้ได้ภาพและสิ่งประดิษฐ์ที่สวยงาม อ่อนช้อยและน่าหลงใหลค่ะ ผิวสัมผัส หรือ texture คือลักษณะทางกายภาพของสิ่งต่างๆ ที่สามารถรับรู้ได้ด้วยการจับต้อง และการมอง โดยทั่วไปผิวสัมผัสสามารถแบ่งได้ดังนี้ค่ะ ผิวเรียบ ลื่น เป็นมัน และผิวขรุขระ หยาบ กระด้าง ไม่เรียบ ลักษณะของผิวสัมผัสนั้นสามารถเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติ และเกิดขึ้นจากมนุษย์สร้างขึ้น การเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้แก่ ผิวของก้อนหิน พื้นน้ำ พื้นทราย เปลือกไม้ ใบไม้ ผลไม้ เป็นต้นค่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องสีกันบ้างนะคะ หรือ color คือลักษณะของแสงสว่างที่ปรากฏแก่ตาให้เห็นเป็นขาว ดำ แดง เขียว เป็นต้นนะคะ จัดเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในงานศิลปะทุกประเภท เพราะสีเป็นตัวกระตุ้นความรู้สึก และมีอิทธิพลต่อการมองเห็นอย่างมาก โดยทั่วไปนะคะ สีเนี่ยแบ่งออกเป็น 3 ประเภทใหญ่ๆ ดังนี้ค่ะ สีวิทยาศาสตร์ คือสีที่เกิดจากแสงในธรรมชาติ เช่น สีของรุ้งกินน้ำที่เราเห็นหลังจากฝนตก จะเกิดรุ้งกินน้ำ เนื่องจากแสงอาทิตย์ส่องผ่านละอองน้ำ สะท้อนเป็นแสงสีต่างๆ จำนวน 7 สี หรือการหักเหของแสงที่ส่องผ่านแท่งแก้ว แล้วสะท้อนเป็นสีต่างๆ เช่นกัน ได้แก่ สีม่วง สีคราม สีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง สีส้ม และสีแดงค่ะ สีที่ใช้ในทางจิตวิทยา หมายถึงอิทธิพลของสีที่มีความรู้สึกของมนุษย์ เมื่อมองเห็นสีต่างๆ เช่น สีเหลือง ทำให้เกิดความรู้สึกแจ่มใส สดใสร่าเริง ความเบิกบานสดชื่น สีน้ำเงิน ทำให้เกิดความรู้สึกเข้มแข็งเยือกเย็นสงบ สีแดงทำให้เกิดความรู้สึกร้อน อันตราย ตื่นเต้น เร้าใจ สีเขียวทำให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลาย ร่มเย็น ความสุข ธรรมชาติ สีส้มทำให้เกิดความรู้สึกสดใส มีชีวิตชีวา การปลดปล่อย สีม่วงทำให้เกิดความรู้สึกผิดหวัง ลึกลับ มีเสน่ห์ สีขาวทำให้เกิดความรู้สึกสะอาด บริสุทธิ์ สดใส ความดีงาม สีดำทำให้เกิดความรู้สึกหดหู่ เศร้าใจ ลึกลับ หนักแน่น สีชมพูทำให้เกิดความรู้สึกอ่อนโยน นุ่มนวล น่ารัก สดใสค่ะ ต่อไปมาดูสีของนักออกแบบหรือสีทั่วไปกันนะคะ เป็นสีที่ใช้ในการออกแบบงานศิลปะทั่วไป เกิดจากการนำแม่สีได้แก่ สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน มาผสมกันจนเกิดสีใหม่ 12 สี เรียกว่าวงจรสี Color Circle นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าสีขั้นที่ 1 มีอะไรกันบ้างนะคะ คือแม่สีมี 3 สีได้แก่ สีเหลือง สีแดง และสีน้ำเงินค่ะ สีขั้นที่ 2 เกิดจากการนำแม่สีหรือสีขั้นที่ 1 มาผสมกันทีละคู่ จะได้สีใหม่ 3 สีได้แก่ สีเหลืองบวกสีแดงจะได้สีส้มค่ะ สีเหลืองบวกสีน้ำเงินจะได้สีเขียว สีแดงบวกสีน้ำเงินจะได้สีม่วงค่ะ สีขั้นที่ 3 เกิดจากการนำแม่สีหรือสีขั้นที่ 1 และสีขั้นที่ 2 มาผสมกันทีละคู่ จะได้สีใหม่ 6 สีได้แก่ สีเหลืองบวกสีเขียว จะได้สีเหลืองเขียวหรือสีเขียวเหลือง สีเหลืองบวกสีส้ม จะได้สีเหลืองส้มหรือสีส้มเหลือง สีแดงบวกสีส้ม จะได้สีแดงส้มหรือสีส้มแดง สีแดงบวกสีม่วง จะได้สีแดงม่วงหรือสีม่วงแดง สีน้ำเงินบวกสีเขียว จะได้สีน้ำเงินเขียวหรือสีเขียวน้ำเงิน สีน้ำเงินบวกสีม่วง จะได้สีน้ำเงินม่วงหรือสีม่วงน้ำเงินค่ะ ต่อไปมาดูสีร้อนกันบ้างนะคะ หรือ warm tone หมายถึงสีที่มีส่วนผสมของสีแดง ให้ความรู้สึกร้อน รุนแรง ความรัก ความโอ่อ่า ได้แก่สีเหลือง สีเหลืองส้ม สีส้ม สีแดงส้ม สีแดง สีม่วงแดง และสีม่วง ต่อไปนะคะ สีเย็น หรือ cool tone หมายถึงสีที่มีส่วนผสมของสีน้ำเงิน ให้ความรู้สึกสดชื่น เยือกเย็น สงบ ความฝัน ได้แก่สีเหลือง สีเหลืองเขียว สีเขียว สีน้ำเงินเขียว สีน้ำเงิน สีม่วง จะเห็นว่าสีเหลืองและสีม่วง เป็นสีที่อยู่ได้ทั้งวรรณะสีร้อนและสีเย็น การนำสีมาใช้ในการออกแบบ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการใช้สี ว่าต้องการใช้สีนั้นทำหน้าที่อย่างไร เช่น ต้องการให้ห้องดูกว้างขึ้น ก็ควรใช้สีเย็น สีอ่อน แต่หากต้องการให้ห้องดูแคบ เพดานต่ำ ก็ควรใช้สีเข้ม สีหม่น เช่น สีเทาเข้ม สีน้ำตาลเข้ม เป็นต้นค่ะ ต่อไปมาดูกันเรื่องรูปร่างและรูปทรงกันบ้างนะคะนักเรียน Shape and Form รูปร่าง Shape คือเส้นรอบนอกของสิ่งต่างๆที่มองเห็น มีลักษณะเป็น2มิติ คือกว้างและยาว รูปทรง Form คือลักษณะทั้งหมดของสิ่งต่างๆที่มองเห็น มีลักษณะเป็น3มิติ กว้าง ยาว และลึก หรือเรียกอีกอย่างว่าหนา ทั้งรูปร่างและรูปทรงจะแบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกันนะคะนักเรียน อันดับที่1 รูปร่างและรูปทรงตามธรรมชาติ หมายถึงรูปร่างและรูปทรงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ 2. รูปร่างและรูปทรงเรขาคณิต หมายถึงรูปร่างและรูปทรงที่มนุษย์สร้างขึ้น มีรูปร่างและรูปทรงชัดเจนแน่นอน 3. รูปร่างและรูปทรงอิสระ หมายถึงรูปร่างและรูปทรงที่มนุษย์สร้างขึ้น ไม่มีโครงสร้างแน่นอน ไม่มีมาตรฐานค่ะ ต่อไปเรามาดูแนวทางในการออกแบบสิ่งประดิษฐ์กันบ้างนะคะนักเรียน การออกแบบสิ่งประดิษฐ์มีแนวทางในการปฏิบัติที่สำคัญดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ประโยชน์ เป็นความสำคัญลำดับแรกที่นักประดิษฐ์ควรพิจารณาก่อนตัดสินใจทำเพื่อให้ผลงานที่ออกมาสามารถใช้งานและตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ได้จริง 2. ประหยัด หมายถึงการใช้วัสดุที่มีคุณภาพดี ราคาไม่สูงนัก หรือใช้วัสดุทดแทนช่วยประหยัดพลังงานในการผลิต ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะ 3. ประดิษฐ์ ก่อนการลงมือประดิษฐ์ชิ้นงาน ควรศึกษาขั้นตอนให้เข้าใจอย่างละเอียดก่อนนะคะ ทั้งข้อดีแล้วก็ข้อจำกัด ที่ควรระมัดระวังไม่ให้เกิดการเสียหายขณะทำงาน หากได้ศึกษาอย่างละเอียดรอบคอบ ก็จะช่วยทำให้ผลงานที่เราทำนั้นมีคุณภาพ ลดขั้นตอนการปฏิบัติงานประหยัดเวลาและแรงงานค่ะ 4. ประทับใจ ความประทับใจในงานประดิษฐ์ เกิดจากฝีมือการทำงานอย่างประณีต สวยงาม ใช้งานได้จริง ทนทาน คุณภาพดี รูปแบบทันสมัย และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว 5. ความสวยงาม งานประดิษฐ์แต่ละชิ้นงาน ต้องเหมาะสมกับการใช้งาน สวยงาม และมีจุดเด่นแตกต่างจากงานทั่วไปค่ะ ผู้ออกแบบงานประดิษฐ์จะต้องมีความคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างสรรค์งานประดิษฐ์ใหม่ๆออกมา ซึ่งมีแนวทางในการคิดดังนี้ค่ะ 1. การสร้างสรรค์งานประดิษฐ์ใหม่ เป็นการสร้างสิ่งประดิษฐ์ประเภทของใช้ ของประดับ ตกแต่ง ของเล่นขึ้นมาใหม่ มีแนวคิดดังนี้ เปลี่ยนเทคนิควิธีการสร้างใหม่ งานประดิษฐ์ของเดิมมีขั้นตอนการทำที่ยุ่งยาก คิดหาวิธีทำหรือสร้างใหม่ให้ง่ายขึ้น ให้ประหยัดเวลาและแรงงาน ซึ่งอาจจะลดต้นทุนการผลิตให้น้อยลงได้ และได้ผลงานที่ดีขึ้นกว่าเดิม ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย สามารถเพิ่มปริมาณการผลิตได้มากขึ้น และคุณภาพดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการเปลี่ยนวัสดุในการผลิต เป็นการประดิษฐ์งานที่มีรูปแบบเดิม แต่หาวัสดุใหม่มาใช้แทนวัสดุเดิม ทำให้มีรูปแบบที่แตกต่างไปจากเดิม สร้างความแปลกใหม่ น่าสนใจมากขึ้น และใช้ประโยชน์ได้มากกว่าเดิม เช่น ดอกไม้จากดิน เปลี่ยนวัสดุการผลิตใหม่ เป็นดอกไม้จากเทียนหอม 2. การเปลี่ยนแปลงจากสภาพเดิมมาเป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ หลักการนี้ใช้วัสดุเดิม แต่นำมาออกแบบสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ที่ใช้ประโยชน์ได้มากกว่าเดิม เพิ่มคุณค่างานประดิษฐ์ขึ้น ตัวอย่างเช่น หลอดพลาสติก หลอดเครื่องดื่มที่ใช้แล้ว เราสามารถนำมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจากสภาพเดิม มาเป็นสิ่งประดิษฐ์ เพื่อประโยชน์ใช้สอยได้ใหม่ เช่น นำมาเป็นดอกไม้ปักแจกัน พวงมาลัย หลอดพลาสติก เป็นการเพิ่มคุณค่าและประโยชน์ใช้สอยให้มากขึ้นค่ะ ต่อไปถุงพลาสติกที่นักเรียนใช้แล้วนะคะ หรือว่าที่ใช้ใส่ของ นักเรียนสามารถนำมาประดิษฐ์เป็นดอกไม้แบบต่างๆ ถักเป็นกระเป๋าแบบต่างๆได้ค่ะ เศษกระดาษ กล่องนม กล่องน้ำผลไม้ สามารถดัดแปลงเปลี่ยนสภาพเป็นของใช้แบบต่างๆได้ เช่น เศษกระดาษทำเป็นเปเปอร์มาเช่ ตะกร้าใส่ของ กล่องนม กล่องน้ำผลไม้ ทำเป็นโต๊ะ เก้าอี้ก็ได้นะคะ เศษผ้าสามารถนำมาเย็บต่อกันทำเป็นผ้าห่ม พรมเช็ดเท้า ผ้าคลุมโต๊ะ ประดิษฐ์ดอกไม้ก็ได้ค่ะ จากที่กล่าวมาข้างต้น นักออกแบบสิ่งประดิษฐ์ที่ดีควรมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะคะ 1. เป็นผู้สนใจใฝ่หาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ 2. เป็นผู้มีความคิดสร้างสรรค์และรักศิลปะการออกแบบ มีจินตนาการกว้างไกลและอิสระ 3. เป็นผู้มีความพร้อมทั้งด้านจิตใจและเครื่องมือที่ใช้ในการประดิษฐ์ค่ะ ต่อไปเป็นการสรุปนะคะนักเรียน การออกแบบเป็นขั้นตอนการปฏิบัติที่จะช่วยสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ให้มีความหลากหลาย และลดขั้นตอนการทำงาน ประหยัดเวลาและประหยัดทรัพยากร ซึ่งผู้ออกแบบจะต้องศึกษาหาความรู้จากแหล่งต่างๆอยู่เสมอ รวมทั้งฝึกปฏิบัติจนชำนาญ และค้นหาแนวทางของตนเอง นอกจากนี้นักออกแบบที่ดีต้องมีความรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบศิลป์ ได้แก่ จุด เส้น ผิวสัมผัส สี รูปร่าง และรูปทรง เพื่อให้ง่ายต่อการออกแบบงานประดิษฐ์ และเลือกนำมาใช้ได้อย่างถูกต้อง ทำให้เกิดความสวยงาม และต้องคำนึงถึงปัจจัยสำคัญของการประดิษฐ์ ที่จะต้องมีความคิดสร้างสรรค์ รู้จักดัดแปลง หาวิธีการและเทคนิคใหม่ๆ มาสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอยู่เสมอค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปอธิบายเนื้อหาหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ให้นักเรียนตอบคำถามลงในสมุดนะคะ ข้อที่ 1 การออกแบบสิ่งประดิษฐ์มีกี่แนวทางอะไรบ้าง ข้อ 2 จงยกตัวอย่างสิ่งประดิษฐ์ที่ประดิษฐ์จากหลอดพลาสติกมาจำนวน 5 ข้อ ข้อที่ 3 นะคะ นักออกแบบสิ่งประดิษฐ์ที่ดีควรมีคุณสมบัติอย่างไรค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาของหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ถ้าหากนักเรียนยังไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอได้ใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ